เอาอย่าตัวกันเด้ออยู่น้ำกันสองคนน่ะ <laughs> ห้ามตัวกันครับผม เปียกได้ปลาคอครับผมนี่ คอบ่ใหญ่ น้ำหนึ่งคือกัน ว้าว เอาไม่ยังล่ะ <laughs> โอ้ สมควรสมควรครับ นี่ เบิ่งเอาครับผมจับปลาสองมือ สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง ปลาดุกครับผม งามๆครับ ตัวน้อยอยู่ครับผมบ่นี่ไง แต่ว่าก็กำลังเป็นวัยรุ่นครับซ้ำนี่ นี่ว่าตัวนี้ว่าตัวขึ้น ปั๊บนี่โอ้ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกปลาดุก งามงามงามครับ หมอเขาสิล่มหมอเขาสิล่ม <laughs> พี่น้อง นี่ย่างป่าเขาครับผม บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ โอ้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 มีผู้จิโซ่ครับผม กินเขาแล้วจิโซ่ครับยะ กินเขาแล้วหมานครับผมนี่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ สมควรสมควรครับนี่ กินเขาแล้วหมานไม่ยังล่ะ ตัวใหญ่บ่
จับปลาสองมือ
เอาอีกแล้วครับผมทั้งบุกกระจับป่าสองมือไอ้เป็ด นี่เบิ่งเอาครับผมจับป่าสองมือ เอาเก็บไว้เก็บไว้ นี่ทางนี้เพิ่นว่าเพิ่นพ่อป่าครับผม นี่ ปลาคอว่าสั่นเพิ่นว่าแต่เบิ้งตัวใหญ่ซ้ำใด ซ้ำกัน กับตัวเบิ่งหนึ่งกันครับ พอคิดเขาแล้วคือเริ่มมันกัน อ๋อมีแห้งครับผม เองไหนครับนี่ อยู่ในกระชังมีตัวหนึ่งแล้วตัวใหญ่ครับผม กินเขาแล้วเริ่มมัน ไม่ยังล่ะ อีหลีนี่ อยู่ไกลๆนี่ครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไอ้อีหลีเด้ออีหลีอย่าให้เล่นอย่าให้ โอ้ยพี่น้อง อีหลีว่าแหนี่คือหมาเนี่ยกินเขาแล้วได้อีกแล้วนี่ โอ้ยว่ามันเห็นเล่นครับผมนี่ตัวที่สองนะครับ
ยาวกว่าเก่าครับ
ใหญ่กว่าเก่า เอ้า โอ้กินเขาเลยจังหมานปานนั่นพี่น้อง โอ้เอาตึกตีนตึกมือซอยกันเลยบาทนี่ พี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม นี่ เอาเริ่มหมานกันแล้วครับ เริ่มหมานกันแล้วครับผม จัดไป หลังจากกินเขาครับผม
ว่าทำ ไอ้ตัวนึง ว่าทำเป็นลูกแต่สามเลยนี่
บ่ รุดไปตัวนึงอีก เอามันคือมาอยู่มึงนี่เหรอฮะ ได้ว่านมักไว้อยู่บ่
มัดไว้ตั้งแต่ก่อนกินข้าว
โอ้ ไอ้เปียกได้ยังอีกว่านมักได้บุญโอ้ว่านมักไว้ก็กินเก่าคือกันมันได้อีกแล้วบุญ มันต้องมักโดนๆครับมันต้องมักโดนๆ อ้าว ยังล่ะ
นู่นไงนู่นไงกำลังจับอยู่น่ะไง
ไปยัง
โอ้ปลาดุกงามเลย
โอ้มักไว้ปลาดุกขึ้น ได้ยักตัวแล้ววะแหนั่น ในแหเดียวนั่น บุย ห่วย ห่วยสร้างว่าแต่รอบานนี้ คือว่ามือนี้วันพระ โอ้วันพระแห่งมัน <laughs> พี่น้อง วันพระแห่งมัน บุย ได้3 ลูกว่าแล้วบ่ ได้ปลาคอขึ้นไปอีกแล้วครับ พี่น้อง นี่ยังละบ้านี่
หาจอมไม่เจอ
<laughs> ฮะ โอ้ถ้าบุญโชว์ครับผม
นี่ปลาดุกงามจนน่ะ
ไปยัง ปลาดุกครับผมหลังจากกินเขาเริ่มหมานกันครับ เสียดายปลาคอตัวนั้นครับผมพี่น้อง ตัวที่พ่อกันนะครับ มันออกได้ครับผม แต่ว่าตอนนี้ บ้านหมองไม้คุ้มปลาบัวอยู่นะมันอยู่ในนี่แหละตัวมันออกมานั่น จิกตีนไว้ดี ใส่ละป่า ปลาดุกปลาดุกอยู่ตัวงาม พี่น้อง งามครับอันนี้หลังจากกินเขาแล้วครับเนี่ยเริ่มหมานกันครับผม นี่หมดแนวใส่ป่ามือเจ้านี่
นี่แหละครับ
ถุงพลาสติกนี่นะ
นี่แหละ
โอ้ยพี่น้องมึงแนวใส่ป่าครับ
หายหมดแล้วปลา
นั่น
ไม่รู้ว่าไปวางไว้ตรงไหน
<laughs> โอ้ยบ่แม่นแน่แล้วแม่นแน่แล้ว <laughs> ม่วนๆกันครับผมอย่าไปซีเรียสมื้อนี้วันพระ
ตัว
<laughs>
มันอยู่ใน
โอ้พี่น้องทั้งพุ่นเอาปลาขึ้นไปแล้วพุ่นนะผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับโอ้ยหลังจากกินข้าวนี่หมานกันทุกคนครับผม เอาให้มันได้ก่อนเด้อ เพิ่นมาเพิ่นได้ปอกนี่ยังทางนี้ทางนี้ยังคือบู๊ทางนี้ก็ได้ครับผม พี่น้องเอา ปลาคอครับผม
เอาเลยเอาแต่เช้าอ่ะ
โอ้ยว่ามันเฮ็ดหยังเฮ็ด
มาใส่ในนี่แหละก่อน
ตามโยน
ตัวนี้ละมั้งนี่ที่ว่ามันออกตอนนั้นเนาะ
อยู่กอนี่เนาะ
เอาครับผมเริ่มได้กันอีหลี บ่ได้เว้าเล่นโอ้ยเดี๋ยวใส่ป่าว่าหันกระลุดลงไปบุบว่าหันปลาคอนี่ลุดโอ้ยปลาดุกลุดลงไปคุบได้อยู่ฟังหุ่น
เออเอาไปใส่นี่มันจะตาย อันนี้ เอาไปใส่ไป
มันอยู่ในนี่แหละ
โอ้ย
ไล่ มันนี่ได้เว้ยมันตู้หน้าน่ะ มันมีแล้วมันไปแค่นิดเดียวเราต้อง
<laughs> ตะบุดก็ได้ข้างนี้ก็ได้ครับผมพร้อมกันเลยเมื่อกี้ปลาคอครับ ทั้งไอ้เป๊กล่ะ ปลาเข็ง พี่น้องครับผม เบิ่งกันโดนๆเงี้ยวๆครับมือนี้ม่วนกันโดนๆเงี้ยวๆเพราะว่า หลังจากกินฮะ <laughs> มันมักได้หลังกินเขาแม่นบ่
สไลด์มัน
เบิ่งกันโดนๆเงี้ยวๆเลยครับมือนี้
มึงไม่เห็นพวกสไลด์นี่
หลังจากกินเขานี่หมานกันทุกคนครับพี่น้อง ถ้าว่าผมเป็นห่วงแต่อันแนวใส่ถุงพลาสติกนั่นแหละครับหิวปลาคอไปทั้งหุ่นแล้ว หุ่นนั่งทั้งหุ่นเบิ่งซอยกันได้ทั้งนั้นน่ะ
โอ้ยจะสร้างไฟ
เอาใส่กระสังไผล่ะนั่น ถูกกระสังผู้ใดล่ะ
น้อยอ่ะพี่น้องดูแลด้วย เอ๊ะเอ็งเอาใส่อยู่นั่นน่ะเอ็งเอาใส่
<laughs> พี่น้องครับผม มันก็หลายขึ้นดีก็พอได้ใส่
เจ้าของพอได้ทำไมปากไล่ล่ะ
เจ้าของกระสังเอาปากขึ้นหลายขึ้นมาดิ ที่ไหนได้มีคนเอาไปใส่ พี่น้องครับผม เบิ่งกันยาวๆครับ งานนี้เขาเบิ่งกันโดนๆเลยครับผม เมื่อกี้เนี่ยเอาปลาไปใส่กระชังพื้นหมานอีกแล้วครับ <laughs> มีหน้ามือเจ้าหมัน เปลี่ยนออกไปล่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปจับ
มวยแบ่งกันถือมาเนอกบานนี่ พี่น้องครับ เพิ่นเมื่อกี้ดิ้นต่อหน้าต่อตานะครับผม เอาขึ้นตัวหนึงแล้ว เดี๋ยว รุ่นอีกครับผมมีรุ่นอีก เบิ่งกันยาวๆครับผมเบิ่งกันยาวๆไอ้เป๊กอยังเงียบไอ้เป๊ก
ไม่ไปไซแล้ว
ไม่ยัง บิ๊กแมคโครได้ปลาดุกอีกแล้วครับผม สู้อีกแล้วสู้อีกแล้ว
เนื้อแหมันไม่ลงพื้นที่ไงมันติดไอ้
เอาไปไว้แล้วครับผมหมุนปีกแมคโครเฮา เอาใส่กระสังมันได้ก้อนไว้ก้อนให้มันได้เด้อ จังว่าได้ พี่น้องกลับขึ้นมาทางนี้เฮา กลับขึ้นมาทางนี้กลับขึ้นมาทางพี่ รุ่นปลาคอครับ มันดิ่นต่อหน้าต่อตาเลยครับผม เอา อย่าตัวกันเด้ออยู่น้ำกันสองคนน่ะ <laughs> ห้ามตัวกันครับผม ผู้นี้ซี่ไปทั้งพุ่นผู้นู้นว่าทั้งพี่อยู่นี่บ่แม่นเด้อ ไม่ยังล่ะ <laughs> ไอ้เป้กับเอ้าพี่น้องทางอื่นที่พ่อได้ ไปสนใจนะครับตอนนี้ เพราะว่ามันมีปลาคอตัวหนึ่งอยู่ในแหนี่แหละ ติดตามครับผม ยาวๆครับมือนี้เบิ่งกันยาวๆครับ สงสัยต้องเฮ็ดเป็นสองตอนพี่น้องมือนี้
เจอจนได้
ไม่ยังล่ะ
ปะคอครับ
ไอ้เปีกพวกปลาคอครับผม
ครับลุกอีกแล้วครับ นี่ปล่อยมันไม่ไปไหนมันไม่เจอเพื่อนมัน มา นั่งทับมันอยู่มันไปไม่รอด
โอ้ หมูมันนั่นบ่ ไอ้เปีกได้ปลาคอครับผมนี่ จัดไปพี่น้องผมนี่พาพี่น้องกลับขึ้นไปหมู่เก่าผมอยู่ครับ อันเป็นพ่อย่ำใดพาไปเบิ่งครับผม แต่ตอนนี้เบิ่งไอ้เปีกสิปล่อยป่าหรือว่าสิขังป่าครับ <laughs>
หางครับหาง
<laughs> เรียบร้อย บ่มีปัญหาบ่ เราเอาลงได้แล้วบ่มีปัญหาบ่อันกับไอ้กระสอบมัน บ่ไอ้ตูดกระสอบไหม
บ่มี
<laughs> คอน้อย คอบ่ใหญ่
มันก็น้อยกว่าตัวใหญ่แต่ว่ามันใหญ่กว่าตัวน้อย
เออ เอาอีกก็ถืออีก น้ำหนึ่งคือกัน น้อยใหญ่กับน้ำหนึ่งคือกัน
ไอ้ เยอะ
พอแล้วครับผม ตัวน้อย น้อยก็เอาน้ำหนึ่งคือกัน <laughs> หนึ่งตัวคือกันโอ้ ตัวน้อยว่าซั่น
ตัวใหญ่นะไปตัวไหนใหญ่
<laughs>
มันตีน้ำเคยตัวนี้นี่ตีน้ำเมื่อกี้นะ
ว้า แมน เอาไอ้เปียกไปอีกแล้ว รอดตัวใหญ่พี่น้อง เอาจีรอดตัวใหญ่อีกครับผม เอาไปเทียบไป รุ่นไปเรื่อยๆครับ กอกสองครับผมหลังจากกินข้าวมานี่หมานกันนะครับผม ตายลีนะ ว่าแล้วมันจะเอาจนเจ้าห้องกั้นใจตายเสียเลย
มันเล่นไปเล่นมามันเหนื่อยมันก็เลย
<laughs> มันเลยหน่อยลงโอ้ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ตายอีหลีนี่
ได้
โอ้ย เอาจนตายเลยวันนี้แม่ ยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่ มันทำทาน่ะหรือว่างี้ดีมันทำทาน่ะ มันแกล้งตาย มันแกล้งตายก็เป็น
หมดแล้วว่าใส่ตัวนี้แหละ
สงสัยตัวนี้แหละครับที่ดิน พี่น้องตัวบ่ใหญ่ครับแต่ว่าตัวแรกกันใหญ่อยู่เนาะ สุดยอดเลยครับผมหมาน หลังกินข้าว เข้ามาในลมได้ห่อน เอารุ่นต่อไปเรื่อยๆครับ ใครเจ้ามาตัดหญ้าอยู่ไกลพี่น้องเสียงแอนแอนเหมือนเสียงเครื่องบินเด้อ มันเสียงเครื่องบินครับเอาไม่ยังล่ะ ฮะ
ทำไมมันนิ่มๆวะ ทำไมไม่มีเก็ต
โอ้ปลาไหลปลาไหล
อะไรมีเก็ต
ปลาไหลมีเกียรติ
ก็ขึ้นมาไหม
สะดุ้งเลยครับผม เอาอีกแล้วครับผมได้ปลาคอ เจ้าของแมคโครครับผมได้ปลาคอไปทั้งบุญอีกแล้ว ใส่มันได้แล้วถุงจังว่าได้
ปลามันไข่มันเลยไม่อ้วน
อันใส่บ่ได้ลงนี่ท่านได้ลงถุงอยู่เพิ่มว่าได้
ทำไมเวลาคนไข่ทำไมอ้วน
เฮ้ยบอกไป ว่าไป
เอาใหญ่ก็ใหญ่
เรียบร้อยครับผม ไอ้ปีกพ่อยังไม่ปีก
บ่ได้พออย่างเลย
บ่ว่าเป็นพ่อป่าบ่พ่อตัวนี้
แห้วอ่ะ
อ้าวมันไม่ล่างแหแล้วบ่นี่
แล้ว
โอ้คำบอกคำจ่า
เมื่อยแล้ว
คำบอกคำจ่ามันเคยได้กินปลาบุญบ่
มันเหนื่อย
โอ้พี่น้องครับ เมื่อยกันแล้วครับผม แต่ว่าบ่อนี่ยอมรับว่าปลาดุกเพิ่นหลายเลยครับอันนี้เอาบ่เบิดดอก คิดว่าเอาบ่เบิดดอกครับผม นี่ เมื่อยกันแล้วครับ ไอ้เปียกผมก็บอกว่า พ่อครับเมื่อยแล้ว ผมไม่อยากถ่ายไก่เปียกผมบันไดดอกครับผม เพราะว่ากางเกง เพิ่นเอากางเกงน้อยมาใส่ครับผม กางเกงหลาน
ว่าไป
<laughs> ฟ้าวได้มื้อเช้านี่จับมาผิดครับ
ตอนซื้อมันน้อยนะ ของมันท่านอ้วน
บ่
ก็จะใส่
เพิ่นล้างแหแล้วครับผมเตรียมตัวแล้วเอา วางได้เฒ่าแก่ โอ้เฒ่าแก่ว่าอากอยู่ครับผม
เอ้ยเล่นดีก็ได้
ใส่ตัวใหญ่อยู่บ่
หัวใหญ่มากเลยกัดแหด้วยตัวนี้
เป็นโปลิโอ
ยะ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 โอ้ พี่น้องนี่ สดสุดท้ายครับมุ้ยล่างแหอุ้ยล่างแหล่างแห เขาเจ้าล่างแหคือได้ป่าพร้อมไอ้เปียก
โอ้ยแห่เขาหมานเนาะ
นี่ขนาดล่างแหต้องงมขนาดนี้เลย
ไม่ต้อง
งุ่มแต่โดนมุนล่างแหครับผม
นี่ขนาดล่างแหนะนี่
เอาล่างอีก
ไม่ลงไปงม
ล่างอีก
เอ้า
ตัวอ่อยนานมือเนาะ
บอกแล้วว่าปล่อยดีกว่าไม่หวานไปว่ะโอ
พี่น้อง เมื่อกี้ได้ยินเพิ่นว่าปล่อยดีกว่าแม่มาซั่นเด้
้
ล่างกี่บ่แหน่ะ
ละวายใหญ่แต่หัวน้ำ
พี่น้องหลุดไปเลยครับผม
มันเสียใจด้วยว่ามันใหญ่แต่หัวใส่เป็นโปลิโอปล่อยไปหาหมอ
บอกแล้วว่าจะพูดปล่อย หวานใหม่เป็นไงล่ะลุดมือเลยซะ
อันนี้แสดงว่าโซ่บ่จริงตัวโซ่จริงเขาใส่ถุงปล่อยป่าดินลงมาบ่เห็นบ่บางหัน
มาแล้วไม่โตเลย
โชว์พี่น้องโชว์
โอ้สรุป
ตัวเมื่อกี้กับงามอยู่เด้อกับ
ห้าตัว
<laughs> ในวิทย์มืออยู่เด้อ
นี่ ว่าตายเมื่อไรปะคอ
ไม่ไปแบงค์ตายวะ
เฮ้ยเรือบ่มันห่อนเนาะ
มันห่อนเนาะอยู่ในกระสอบบางทีพร้อมเนาะ
ปันแดดเดียวอยู่หัน
โอ
มันเป็นกระช่างเนาะ
้
ในกระสอบบางทีมัน
ในที่ฝีมือจังครับ
ตายไว้แล้ว
ฝีมือล้วน
ฝีมือล้วนๆ
นี่
ฝีมืออะไรนะไอ้อะไรนะเป็น
นี่ไม่รับไอ้ยางเลยนี่ เป็น
เมื่อกี้เทลงมาครับเพื่อนจีสู้ว่าเพื่อนได้ป่าหลายหรือป่าหน่อยครับผม มื้อนี้ขนาดวันพระได้มื้อนี้พี่น้อง
วันของโยม
นี่มันมาได้วังหลังกินข้าวนี่แหละครับ
วันของโยม
วันพระเด้อนี่
วันโยม
นี่วันพระ
ปลามันใส่สวย
ไอปลาตัวใหญ่เอาให้แต่พระกิน
สุดยอดเลยครับผม พี่น้อง
โยมไม่ยอมกิน
สมก็มาไก่อยู่ดอก
จะเลี้ยงกะละมัง
ได้ไปเยอะ
คัดเป็นมันคือยังตอนก่อนกินข้าวนะกะจิง่อยๆแน่ หลังกินข้าวแรกก็โอ้มวนครับผมพี่น้อง
วันหลังเดี๋ยวผมแก้ตัวให้ใหม่
เบ้ยวันหลังแก้ตัวไหม
นี่วันนี้ถือว่าแบบ
เซิร์ฟ ไม่เป็นไร
บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
นี่วันซักเป็นโตเลยปลาหลาย
พี่น้อง
แต่โตก็หลาย
ไปแล้วครับผมไอ้เปีกพี่น้องมื้อนี้ถือสว่ามากินข้าวทงไห้ทงหน้าน้ำกันครับผม กับทีมงานรถดำเพิ่นครับ
เอาไปตรงนู้นเลยไง
พ่อกันดูครับผมพ่อกันดู
ตรงนี้มันใหญ่ดิทางซ้าย
อยู่แถวระเบิกแถวยังเนี่ยลงป่าครับผมอุ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งป่าเพิ่นก่อนเพิ่นปล่อยถิ่มตัวนึงครับผม ก่อนจบคลิปตรงมาเบิ่งครับเพิ่นปล่อยถิ่มตัวนึง ใส่ของเจ้าเปิดเบิ่งดู สองตัว
สาม
สามตัวนั่นเนี่ยบอกว่าแล้วว่าได้สามตัว
ปลาดุก ปลาดุกตัวหนึ่ง
อ๋อปลาดุกตัวนึง
ตายไหมครับรุ่น
ตัวนึงปล่อย บ่เหลือโอ้โอ้ตายโอ้ยังดิ้นอยู่ น้อยๆตายแล้วตัวนึงเนาะ
โอ้ตัวใหญ่
ได้เพิ่นหมานเพิ่นกินเขาแล้วเพิ่นหมานแหเดียวเลย
มีคนหมานเนี่ยกินข้าวเสร็จด้วย อะอุอะแป๊บเดียวเองโล
ทางหุ่นเป็นไง
อันนี้ด้วยใช่ไหมพี่เก๋
โอ้เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วครับผมพี่น้องเอ้า
เอา
ติดตามครับผมเดี๋ยวช่วยกันถือไป ขยงขยะอีกพี่น้องครับผมติดตามครับ ไม่ห่วยราดครับผม มื้อนี้ว่าพ่อครับทีมงานรถดำเบิ่น พามากินข้าวทงหน้าครับผมพี่น้อง เอาติดมื้อนี้หยุดเบิดได้ครับมื้อนี้ รถแมคโครรถหยังหยุดเบิดเลยครับมื้อนี้ บ่ทำงานครับผมขายของอยู่ตลาดก็เศร้าเพิ่นว่า เพื่อน้องนี่ครับผม แม่นบ่มาน้องนี่โดยเฉพาะเลยเพิ่นว่าครับผม <laughs> ติดตามครับผมกลับบ้านครับสวัสดีครับเอ้าลืมของ ข้าตะบอกครับผมเดี๋ยวเก็บของซอยเพิ่นก่อนขนของซอยกันครับผม พูดไปแล้ว พอกันไหมครับผมโอกาสหน้า มวนๆครับ มื้อนี้วันพระอย่าซีเรียส
น้องไม่ใส่รองเท้า